ขึ้นทันใจเพราะ 3 วิธีการคิดนี้ค่ะ ถ้าคุณต้องการการเงินที่ดีขึ้น ต้องการมีเงินใช้ตลอดชีวิตนะคะ ต้องการให้มีเงินเหลือเฟือนั้น แนวคิดที่ 1 เลยค่ะ คุณจะต้องไม่คิดเล็กค่ะ คิดเล็กหมายความว่าคิดปลาซิวปลาสร้อยคิดเล็กคิดน้อยคิดหดคิดประหยัด แต่คุณต้องคิดใหญ่คิดเพิ่มพูน เวลาที่คุณคิดใหญ่คิดเพิ่มพูนแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถขยับฐานการเงินได้ เช่น ถ้าคุณพอใจกับเงิน 6,000 คุณสามารถมีเงิน 6,000 นั้นได้ทั้งชีวิต แต่ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย เราควรจะมีเงินมากกว่านี้นะ อย่าไปคิดว่า มันหมดเวลาแล้วอย่าไปคิดว่าฉันทำงานประจำตรงนี้เงินเดือนมันจำกัด ก็ทำได้แค่นี้ นั่นคือการยอมแพ้ และคิดว่าที่เป็นอยู่ก็คือต้องเท่านี้ แต่จริงๆไม่ คุณยังไม่ได้ออกจากจุดเดิมฐานเดิมเลย คุณจะต้องรู้สึกว่าฉันต้องมีเงินเพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยโอกาสจะเข้ามา ให้คุณ enjoy สนุกกับการใช้ชีวิตนะคะที่มีแนวโน้มว่ามันอาจจะเป็นรายได้นะ มันอาจจะเป็นเงินนะ มันอาจจะมีอะไรดีนะ พอคุณสนุกเยอะๆปุ๊บเนี่ย คุณจะเป็นคนที่หาลู่ทาง หาแหล่งงานได้เยอะกว่าเดิม ซึ่งเมื่อก่อนคุณอาจจะติดอยู่กับกับดักการเงินเดิมๆ แต่วันนี้คุณรู้สึกว่าเออ อันนี้ก็สนุกนะ อันนี้ก็สนุกนะ โอกาสนั้นก็น่าลองทำนะ คุณเลยเป็นนักเปิดโอกาสทางการเงินให้กับตัวเอง และแน่นอนค่ะ ไม่มีเหตุย่อมไม่มีผล คุณสร้างเหตุแห่งการ enjoy สนุกกับการหาเงิน enjoy สนุกกับการทำสิ่งต่างๆ ที่มีแนวโน้มว่าจะได้เงิน ช้าเร็วหรือว่าคุณลืมไปแล้ว สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงทำไปจำไว้นะ ไม่เคยสูญหาย มันอาจจะเป็นคำที่ดูเป็น มายาคติมากเกินไปว่าเออทำอันนี้แล้วไม่ได้เงินทำอันนี้แล้วได้เงิน แต่จริงๆแล้วทุกการกระทำของคุณนั้นจะส่งผลให้คุณเป็นคนที่มีเงินนั่นเอง เพราะฉะนั้นทำมันเข้าไปค่ะทำอย่างสนุกทำอย่างมีความสุขนะ คุณคงเคยสังเกตเห็นว่าอะไรที่เราทำแบบไม่ค่อยตั้งใจอะสังเกตว่าทำได้ดี เพราะอะไรคะ มันทำด้วยใจที่เป็นสภาวะที่สมดุล แต่เวลาที่เราทำอะไรแล้วแบบคาดหวังมากอะต้องขายได้นะ ต้องได้นะ มันจะเครียด มันจะกดดันและบางครั้งก็ไม่ได้ตามใจที่เราต้องการนะ เพราะอะไรคะ มันอยู่ในสภาวะที่ไม่เป็นกลาง เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 คนที่มีการเงินดีขึ้น เป็นคนที่มีความรู้สึก enjoy กับเงิน สนุกกับเงิน และรู้สึกว่ากระตือรือร้นที่จะทำสิ่งต่างๆ เพื่อสร้างโอกาสทางการเงินให้กับตัวเอง และแน่นอนผลลัพธ์เนี่ยยังไงเงินก็เข้าและเพิ่มพูนมากขึ้นค่ะ 2 ไม่หาเหตุผลให้ตัวเองว่าเพราะอะไรถึงไม่ได้มา แต่ให้หาเหตุผลให้ตัวเองว่าฉันสมควรได้เงิน ทำไมฉันถึงต้องได้เงิน 12 ล้าน ทำไมถึงจะได้เงิน 24 ล้าน ทำไมควรจะได้เงิน 100 ล้าน ทำไงจะได้เงินพันล้าน ทำไงจะได้เงินหมื่นล้าน ถ้าคุณพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ก็แปลว่าคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณไม่เอา แต่เวลาที่คุณบอกว่ามันน่าจะเป็นไปได้เนี่ย เพราะอะไร เพราะฉันเก่ง เพราะฉันกระตือรือร้น เพราะฉันเป็นนักเรียนรู้ คุณก็จะค่อยๆ ขยับหลักแสน หลักล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน พันล้าน หมื่นล้าน ไปตามความสนุก enjoy และการ confirm ของคุณว่าเราทำได้ เพราะฉะนั้นข้อที่2จงหาเหตุผลว่าเพราะอะไรคุณถึงควรได้ และจงลืมเหตุผลที่ว่าเพราะอะไรคุณถึงควรไม่ได้มัน เพราะว่าคุณยิ่งหาเหตุผลว่าเพราะอะไรคุณควรได้มัน คุณก็ยิ่งมีความเข้มแข็งทรงพลังและไขว่คว้าการเงินทุกระดับในโลกใบนี้ ถ้ามีใครบางคนทำมันได้ แล้วทำไมคุณถึงจะทำไม่ได้ คุณทำได้ค่ะ 3. ให้กำลังใจตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่นั่งคิดลบว่าตัวเองไม่ดี โชคไม่ดี การศึกษาไม่ดี ประสบการณ์น้อย ฉันเจอคนไม่ดี ไม่เอา พูดคำเดียวกับตัวเองเลยค่ะว่าเราทำได้ ข้อสุดท้ายเนี่ยสำคัญนะ การให้ตัวเองมีความสุข การให้แรงเสริมทางบวกกับตัวเองอยู่เสมอ การให้กำลังใจตัวเองไม่ใช่การหลอกตัวเองค่ะ แต่เป็นการเสริมแรงทางบวกเพื่อให้เราสามารถขับเคลื่อนตัวเอง ไปตามเป้าหมายที่เราตั้งใจได้ อาจารย์เปิ้ลฝากไว้นะคะ เขียนได้เขียน คิดได้คิด รู้สึกได้รู้สึก เราทำได้ ทุกอย่างผ่านสบาย ง่ายทุกเรื่อง เราทำได้ทุกอย่างผ่านสบาย ง่ายทุกเรื่อง เราทำได้ทุกอย่างผ่านสบาย ง่ายทุกเรื่อง และนี่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ และนี่คือชีวิตคุณค่ะ เงินทองหลั่งไหลมาหาคุณทุกทิศทาง เงินทองหลั่งไหลมาหาคุณอย่างไม่มีเหตุผล เงินทองหลั่งไหลมาหาคุณเพราะคุณเป็นคนโชคดี เป็นคนมีบุญมาก เป็นคนที่มีวาสนาดี เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว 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 อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอทุกคนมีเงินใช้ตลอดชีวิต มีเงินจ่ายเหลือเฟือนับแต่นี้เป็นต้นไปไม่ลำบาก มีแต่ความสบายนะคะ ส่วนใครอยากได้ทางลัดนะคะ อาจารย์เปิ้ลมีหนังสือพลังคำพูดค่ะนะคะ ทักมาที่ inbox fanpage นะคะ รวมถึงคอร์สล้างสมองรวย สั่งจิตรวยมั่งคั่งนะคะ พลังเนรมิตปลดล็อกเงินเสน่หาปลดล็อกสมองมั่งคั่ง มาเรียนรู้ค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเองนั้นไม่มี mindset อะไรที่ผลักดันตัวเองไปด้านหน้า เรียนรู้เป็นภูมิคุ้มกัน และคุณจะรู้สึกกราบตัวเองนะว่าขอบคุณนะที่ฉันเป็นคนรักการเรียนรู้ นี่แหละเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะว่าทำไมคุณถึงสมควรมีเงินทุกระดับร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านไม่เกินเอื้อมไม่เกินจริงค่ะอวยพรขอทุกคนโชคดีนะคะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ